เอาละครับทุกคนแล้ววันนี้เราก็จะมาแกล้งเพื่อนผมในการ donate ปั่นๆนะครับไม่ใช่ donate ปั่นขนาดนั้นดิแบบว่า donate ให้นะครับผมในจำนวนเงินที่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มาดูกันว่าเพื่อนผมจะจับได้กันหรือเปล่า ไปดูกัน และก่อนจะไปเข้าคลิปกันสำหรับเพื่อนผมที่ดูอยู่นะ ผมจะบอกไว้ว่าผมรู้ช่องมันได้ไง ก็มันเล่นขึ้น feed มาขนาดเนี้ย <laughs> มันจะไม่เห็นได้ยังไงอ่ะช่องพี่อ่ะโอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลย เอาล่ะเราจะเริ่มจาก
รับเถอะ นี่ไงอีเวนต์ไง
ห้าสิบแรกกันก่อนเลยนะครับผม มา อันนี้กันแบบสดๆเลย ดูอะไรกันแบบสดๆเลย
หืม
ปิ้ง
ห้าสิบบาท
<laughs> ขึ้นมาแล้ว ไปแล้วครับ ห้าสิบ บาท <laughs>
โอ้
แม่บังเอิญเจอช่องขอป่วนสักหน่อยก็แล้วกัน
ขอบคุณห้าสิบบาทครับผมขอบคุณมากมากเลย ขอบคุณมากมาก
ยังเนียนอยู่ครับ ยังเนียนอยู่ตอนนี้ยังเนียนอยู่
ขอบคุณมากมากเลย ว่าอันนี้มันมันเล็กไปใช่ไหมมัน
เราก็ไปกันต่อ มา
Baby คือของที่หล่นหายอุ้ย
คราวนี้ donate อีกหนึ่งร้อยนะครับผมมาแล้ว <laughs> มาดูซิว่าจะจับได้หรือเปล่าครั้งนี้
อะ
ไป
ร้อยหนึ่งโอ้คุณ
พี่หนิง
คุณขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลยหนึ่งร้อยบาทกับห้าสิบบาทอันนี้คนเดียวกันใช่ไหมอ่ะ
พี่หนิงหายไปแล้วอ้าว
แป๊บนึงนะ
เหมือนว่าจะจับไม่ได้นะ
เออ
หรือเปล่า
เปิดธนาคารดูหน่อย
ไม่หายไม่หาย
เดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมเขาเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย กูโดนจับได้แล้วเหรอ เฮ้ย เร็วไปไหม
เมื่อกี้
อุ๊ยวางผิดเออยี่สิบ <coughs> มีรู้สึกวางผิดนะฮะ
ใช่ไปไหนละ
ใช่
เมื่อกี้เหมือน
กระจกสิกระจกไปสองอันไม่สี่สี่
เมื่อกี้เหมือนเห็นเหมือนเหมือนเห็นชื่อคนโดเนทมา
แต่คิว
ถ้าผมไม่ชิว
แวบๆเอ่อคิดเองปะวะเป็นเป็นเป็นชื่อที่แบบ
เอ
ไอ้นนท์นนท์
อ้าว อาชีพหายแล้วโดนแล้ว
นนท์ ไอ้นนท์
อีโดนจับได้แล้วเยอะแย่แล้ว
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ไม่เอาโอ๊ยพวกมึงรู้ได้ไงว่ากูทำยูทูบเนี่ยกูยังไม่ได้บอกใครเลย
โห ยไม่รู้ได้ไง โอ้โหขึ้นฟีดกูขนาดนั้น
โลล่ากูก็ไม่ได้บอกรู้ได้ไงเนี่ย
จะไม่รู้ได้ยังไงอะเนี่ย เอาล่ะทุกคนผลประกอบการวันนี้ก็คือ โดนจับได้สัส